สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับฮีโร่สุรินทร์นะครับ วันนี้ฮีโร่ก็อยู่ข้างเล้าไก่เหมือนเดิมนะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนนะครับคงจะ มีปัญหาเรื่องการชำน้ำนะครับ เอาผักไปชำน้ำนะครับทำยังไงถึงจะปลูกผักได้ เห็นเขาชำน้ำแล้วมันเกิดรากออกมานะครับ เอ๊ะเขาทำยังไงเนาะเขาถึงเกิดรากออกมาได้สวยจังเลยเนาะ ไอเราทำตามไปก็ไม่เกิดสักทีเนาะ ทำยังไงเนาะ สมัยแต่ก่อนผมก็เคยสงสัยเนาะ เขาทำกันยังไง ผักถึงออกรากสวยจังเลย นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพาเพื่อนๆนะครับ ให้ทำวิธีการชำน้ำ ไปพร้อมๆกับฮีโร่นะครับ ว่าวิธีการชำน้ำมันไม่ได้ยากอย่างที่เพื่อนๆคิดเลยนะครับ มันมีอุปกรณ์แค่นี้เองง่ายๆนะครับ อันนี้คือขวดที่ผมตัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตกันไหมว่าทำไม ผมเติมน้ำแค่นี้ ผมไม่ได้เติมน้ำแค่นี้นะครับ ผมเติมน้ำเต็ม แต่ว่าน้ำมันเหลือแค่นี้เองนะครับ อยากจะดูไหมว่าน้ำเต็มแล้ว ทำไมมันเหลือแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะเติมให้ดูนะครับ ว่าทำไม มันถึงเหลือแค่นี้ เพื่อนๆดูนะครับ นี่เห็นไหม นี่ไงที่เด็ด นะครับ ที่หลายๆคนนะครับชำน้ำยังไงก็ไม่เกิดสักทีนะครับ ตัวนี้ นะเห็นไหม เติมน้ำฝนตกใส่เมื่อไหร่ น้ำก็ไม่ท่วมนะครับ นี่ไงผมเจาะไว้ตรงนี้ นี่นะครับ ขั้นตอนสำคัญ วันนี้นะครับผมจะให้เพื่อนๆจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการทำนะครับ ว่าผมทำยังไงนะครับ มานำขวดน้ำดื่มนะครับ ขวดเล็กนะครับ มันจะมีข้อ1ข้อ2นะครับ เป็นข้อนี้เห็นไหม เราตัดข้อ2เลยนะ ตัดข้อ2นะครับ ตัดเลย ได้แบบนี้ใช่ไหม เราก็เสียบใส่นะครับ เสียบใส่ในขวดนี่แหละขวดเดิมนี่แหละ เสียบใส่ปุ๊บนะครับ ให้เรามอง จุดฝาตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ห้ามเจาะต่ำกว่าห้ามเจาะสูงกว่านะครับ ให้มองจุดตรงนี้นะครับ เราก็ทำการเจาะเลยนะครับ เจาะเพื่อระบายน้ำนะครับ ไม่ให้น้ำขัง ซึ่งหลายๆคนตอนน้ำยังไงผักก็เน่านะครับ เจาะเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวลองมาเติมน้ำดู นี่ รั่วเสร็จแล้ว เขาจะรั่วถึงไหน ก็รั่วถึงตรงที่เราเจาะนะครับ โอ้ ยังไงผักเราก็ไม่เน่านะครับเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม มา ต่อไปนะครับวันนี้ผมจะมาสาธิตให้เพื่อนๆดู4ตัวอย่างนะครับในการชำน้ำนะครับ จะมีพริกนะครับ อันนี้มะกรูด แล้วก็ สะระแหน่นะครับ แล้วก็มะเขือนะครับ แล้วก็อันนี้ ใบ โหระพานะครับ มา ไม่ใช่ว่าเราจะเลือก ยอดไหนมาเสียบชำน้ำก็ได้นะครับ มันต้องมียอดที่สมบูรณ์ในการทำนะครับไปดูกันไปเลือกกัน ตัวอย่างแรกนะครับเป็น ใบโหระพาเนาะ โอ้มีแมลงวันทองด้วย ใบโหระพานะครับ ตามตลาดเราซื้อมาก็สามารถใช้ได้นะครับ โดยตามตลาดจะตัดมาช่วงเนี่ย ซึ่งเป็นต้นที่มันแข็งแรงแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวให้เราตัดให้ดู กิ่งไหนเนาะ เอากิ่งไหนดีกิ่งนี้แล้วกันเนี่ย ดูสีนะ เพื่อนๆดูสีนะครับ นี่สีเขียวอ่อนเนาะนี่เขียวแก่นะ ผมจะเอาเขียวแก่ จะตัดช่วงนี้นะครับ ได้มาแล้ว ถ้าอย่างนี้นะ ถ้าเราตัดช่วงนี้นะครับ ให้เราตัด ตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็เด็ดออกเลย รากเขาจะออกตรงนี้นะครับ ตัดทิ้ง แล้วที่สำคัญใบนะครับ ใบมีเยอะแค่ไหนก็ช่างนะครับ เราตัดครึ่งนะครับ ใบตัดครึ่งเลยนะ สาเหตุของการตัดใบแบบนี้นะครับ เพราะว่าเป็นการ กระตุ้นนะครับ กระตุ้นให้เขาเหมือนจะตายอ่ะ แล้ว เขาก็ต้องรีบแทงรากออกมานะครับ ซึ่งเขาจะแทงรากออกมาตรงตาตรงนี้นะครับ นี่นะ ต่อไปมะเขือครับ มะเขือตัวนี้เป็นมะเขือเปราะลูกเล็กนะครับ เห็นไหม ลูกเล็ก กินกับ น้ำพริกปลาทูอร่อยมาก มะเขือนี้นะครับ ซึ่งมันมีความแกรนแล้วนะครับ ฮีโร่จะต้องไปขยายพันธุ์แล้วนะครับ ฮีโร่จะไปชำน้ำนะครับ ตัดมาสักกิ่งหนึ่ง ตัดเลยนะครับ ใบใหญ่ๆตัดออกเลยครับ ใบใหญ่แบบนี้นะครับ ตัด แบบนี้นะ ตัดแบบนี้ แบบนี้นะครับ เพื่อกระตุ้นให้เขาแตกยอดนะครับ สักสองกิ่งนี้ไหมเนี่ย ในใจก็เสียดาย ในใจก็อยากจะตอนให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่ะสองต้นก็ได้ นี่ แบบนี้เลย แบบนี้ แบบนี้เราจะเลือกให้ออกตรงไหนดี ฮีโร่มองแล้วว่า นี่ตรงนี้ดีกว่า ตัดทิ้งเลย นี่นะครับ เราก็จะได้กิ่งพันธุ์มาแล้วนะสองกิ่งนะครับ ไป เหลืออีกอันหนึ่งก็จะเป็น อะไรดีอ๋อสาระเนสาระเนไปสาระเน อันนี้ก็เป็นสาระเนที่ฮีโร่ชำน้ำนะครับ ชำน้ำเสร็จแล้วก็มาปลูกมาขยายพันธุ์ต่อนะครับ ผักขะแยงก็มีนะครับเนี่ยเห็นไหม สวยๆเลย บวบมากเลยนะครับ มาเลือกพันธุ์สาระเนกันก่อนเลย สาระเนก็ สาระเนเป็นผักที่ปลูกง่ายนะครับยังไงก็ได้เนาะ ผมว่า ฮีโร่ นะอะไรดีเนาะ อะไรก็ได้หรอก สองกิ่งแล้วกัน ครับ แล้วก็ทำการริดใบเขาออกนะครับ ริดใบออก เหมือนเดิมนะครับถ้าอยากให้เขาแตกเร็วนะครับตัดครึ่งใบ เพื่อกระตุ้นให้เขาออกรากนะครับ เราไม่ตัดก็ได้นะแต่ว่ามันจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับประมาณเดือนหนึ่ง เดือนถึง2 เดือนนะถึงจะออกราก แต่ถ้าเราตัดใบนี่ประมาณ15 วันนี้ได้ผลเลยครับ ไปทำกัน พอเราได้ยอดกิ่งพันธุ์มา ที่เราตั้งใจจะ ทำการตอนน้ำแล้วนะครับ ครบแล้วนะ ตัดใบเรียบร้อยนะครับ มาดูวิธีการทำนะครับ เราหาฟองน้ำนะครับแต่ของฮีโร่จะใช้เป็น ฟองน้ำที่เราปลูกสลัดนะครับเก่าๆนะครับที่เราไม่ได้ใช้นะครับ ฮีโร่จะเสียบลงไปนะครับ ไปอย่างนี้นะ แล้วก็ดึงฝาออกมาอันหนึ่ง แล้วก็เสียบใส่เข้าไปนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็ กดลงไปเลย ให้ปริมาณน้ำนะครับเท่ากับที่เรา เจาะรูไว้นะครับ สาระแหน่อีกต้นหนึ่ง มะเขือ เสียบไปเลย ให้เขาโผล่อย่างนี้นะครับ นี่นะ นี่ ใบแมงลัก เสียบให้โผล่อย่างนี้เลยนะครับ เสียบเข้าไป ไปก็ มะเขืออีกต้นหนึ่ง เสียบเข้าไป แล้วก็วางไว้ในที่ร่มนะครับ โอ้ลืมเขียนวันที่ วันที่สำคัญนะครับสำคัญสำหรับ เรานะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าผักของเราโตเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้วันที่ 6 เขียนไว้6 6 7 6อ่ะเป็นวันที่6แล้วกัน นะครับ วันที่6นะครับเดือน2เดือน3นะครับ ปี2022นะครับ เอาวางไว้ใต้ร่มไม้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วเขาก็จะค่อยๆแทงรากออกมานะครับ นี่นะครับ พอเราทำไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับ15 วัน เขาก็จะแทงรากออกมานะครับนี่ อันนี้กำลังแตกตารากนะครับเนี่ย ตอนนี้แตกแล้วนะครับเนี่ย พอ15 วันก็จะได้อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ ขอบพระคุณที่ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปของฮีโร่นะครับมีประโยชน์ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับคนที่ยังไม่ดูคลิปนี้นะครับ เพราะว่าคลิปนี้อาจจะเป็น ปัจจัยสำคัญนะครับทำให้คนอยากมาทำเกษตรกันมากขึ้นนะครับ ทำเกษตรไม่ได้ยากเลยเนาะ นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณทุกคนมากครับ